กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ touronthai Channel นะครับ วันนี้พบกับ YouTube เดินทางท่องเที่ยว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยและ หลายประเทศใกล้เคียงกับเมืองไทยเราก็ไปด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนวันนี้เราพามาเที่ยวที่ พระธาตุหนองบัว วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ตั้งอยู่ที่อุบลราชธานีในอำเภอเมืองนี่แหละ ในตัวเมืองอุบลราชธานี เดิมทีเดียวเราเคยมาที่นี่เมื่อนานมาแล้วนะครับ จะพบองค์พระธาตุหนองบัวสีขาวทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ดูคล้ายๆพีระมิดสูงๆ และมียอดที่สวยงาม หลังจากนั้นมานะครับ เมื่อไม่นานมานี้ ก็มีการสร้างพญานาคขึ้นนะครับ อยู่ตรงด้านหนึ่งของ พระธาตุหนองบัว เข้ามาในวัดแรกๆคิดว่าเป็น <coughs> แม่ย่าศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมาพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ พญานาคทั้งคู่นี้คือท่านปู่กฤษกรกฎนาคราช และท่านย่ากลีบมณีเกตนาคินีนะครับ สูงใหญ่ตระหง่านสวยงาม เกือบเท่ากับองค์พระธาตุหนองบัวเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็น วัดหนึ่งที่สำคัญประจำจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ ถึง สมัยที่เมื่อก่อนยังไม่มีพญานาคทั้งคู่นี้นะครับ ก็มีคน มาไหว้พระธาตุเยอะ อยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นหนึ่งในวัดหลักๆประจำจังหวัด ยิ่งเมื่อมีการสร้างพญานาคขึ้นมา ก็ยิ่งทำให้มีคนเข้ามากราบไหว้เยอะมากครับ แต่ละวัน <coughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการเดินทางของ touronthai Channel นะครับ เรายังจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวดีๆใหม่ๆ รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่ถึงแม้จะเก่าแล้วนะครับ เมื่อมีการปรับปรุงอัปเดตเวลา หมุนเวียนเปลี่ยนไปเราก็จะพาท่านไปชม นี่นะครับ พญานาคที่สร้างขึ้นมาก็มี ความโดดเด่นสวยงามสูงใหญ่ นะครับ มีหลายมุมให้เลือกเก็บภาพกันนะครับ จะมีหลายมุมที่เราสามารถมองลอดจาก พญานาคไป จะเป็นภาพของพระธาตุหนองบัวอย่างนี้ครับ เวิร์บ พาเดินชมรอบๆครับ สวยงามสมจริงเหมือนมีชีวิตนะครับ มอง การลงสีสัน ตลอดเลยนะครับ ทั้ง ตัวของพญานาค หลายคนก็มีความเชื่อความศรัทธาว่าถ้าได้มาลอด พญานาคครับ ก็จะเป็นการเสริมสิริมงคลโชคลาภ คนมาแวะเวียนมาไหว้เยอะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินประจำจังหวัดอุบลราชธานีครับผม แวะเวียนมาเที่ยวอุบลราชธานีมาเที่ยวกันครับ วัดพระธาตุหนองบัว ไม่ผิดหวังครับสวยมาก อีกหนึ่งเรื่องราวการเดินทางของ touronthai Channel ครับ แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ติดตามการเดินทางท่องเที่ยวดีๆ ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศมีให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ